หลายๆท่านตีได้แสดงความคิดเห็นมาแล้วอ่ะส่วนใหญ่เลยก็คือเรื่องของการมีงานทำของคนในชุมชนเป็นก็ค่ะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่เข้าไปทำอ่ะมันยังคงเป็นจำนวนตีน้อยเมื่อเทียบกับแรงงานที่มีในตำบลนาสักเขาอยู่นะคะ
เมื่อวันที่แปดถึงสิบตุลาคมที่ผ่านมา
แล้วจะเนี่ยจะได้
บริษัท ที แอล ที Consultant จำกัด บริษัทที่ปรึกษาโครงการโรงไฟฟ้าแม่เมาะทดแทนเครื่องที่ แปดถึงเก้า ได้มีการจัดเวทีรับฟังความคิดเห็นของประชาชนครั้งที่สอง ในขั้นตอนการประเมินและจัดทำรายงานการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อม ในโครงการดำเนินการศึกษาและจัดทำรายงานการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมสำหรับโครงการกิจการหรือการดำเนินการที่อาจมีผลกระทบต่อทรัพยากรธรรมชาติ คุณภาพสิ่งแวดล้อม สุขภาพอนามัย คุณภาพชีวิตของประชาชนอย่างรุนแรงหรือ อี เอช ไอ เอ โดยลงพื้นที่รับฟังความคิดเห็นครอบคลุมกลุ่มผู้มีส่วนได้เสียในพื้นที่ศึกษาโครงการทั้ง ห้า ตำบลในอำเภอแม่เมาะได้แก่ ตำบลบ้านดง ตำบลสบป้าด ตำบลจางเหนือ ตำบลนาสัก และตำบลแม่เมาะ มีผู้สนใจเข้าร่วมถึง หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบเก้า คน
อยากจะให้เน้น เรื่องแรงงานครับ แรงงานในอำเภอแม่เมาะ โดยเฉพาะจางเหนือนี่จะไปที่ไหนก็ไกลนะครับ ถ้าได้ทำงานที่แม่เมาะก็น่าจะดี
จากการรับฟังความคิดเห็นของผู้เข้าร่วมทั้ง ห้า ตำบล มีทั้งหมด เจ็ดสิบเจ็ด คนที่แสดงความคิดเห็นด้วยวาจาในประเด็นที่หลากหลาย โดยมีประเด็นหลักที่แต่ละชุมชนอยากให้กฟผ.ดำเนินการ คือการบริหารจัดการเงินกองทุนต่างๆให้เกิดประโยชน์ต่อชุมชนมากที่สุด ตลอดจนการจ้างงานคนในพื้นที่ และการพัฒนาด้านสาธารณูปโภคให้ครบถ้วน รวมถึงข้อห่วงกังวลในเรื่องผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมซึ่งทางดร.เบญจพร บุญยพุกนะ ผู้ชำนาญการสิ่งแวดล้อม ได้ชี้แจงรายละเอียดโครงการ ตลอดจนขั้นตอนและวิธีการดำเนินงานต่างๆให้ประชาชนเข้าใจ พร้อมเก็บข้อมูลความคิดเห็นของประชาชนมานำเสนอต่อกฟผ.เพื่อประเมินและหาแนวทางความเป็นไปได้ในการแก้ปัญหา ก่อนจะนำไปบรรจุในรายงานหรือกำหนดเป็นมาตรการในการปฏิบัติต่อไป
เป็นห่วงในเรื่องของเรื่องสิ่งแวดล้อม แล้วก็ผลกระทบที่จะเกิดขึ้นจากการทำเหมืองนะคะ เพราะเป็นพื้นที่ที่ เป็นที่ทิ้งมูลดินในการทำเหมืองในการขุดเหมือง ก็มีความพะวงในเรื่องของการ ในด้านปัญหาด้านสุขภาพนะคะ
งบประมาณที่ว่าจะไปขุดลอกนะครับสระหรือว่าแหล่งน้ำที่มันมีอยู่แล้วนะครับ ปรับปรุงให้มันดีขึ้นนะครับให้มันเก็บน้ำได้เยอะกว่านี้นะครับปกติแล้วที่งบประมาณต่างๆที่เคยทำมานะครับเมื่อก่อนผมก็เอาเงินกองทุนอะไรมาลงนะครับแต่มันได้นิดเดียว
ในตำบลนาสักเองรวมถึงตำบลอื่นๆด้วยนะคะก็มีวัสดุเหลือทิ้งทางการเกษตรอะค่ะซึ่งมันสามารถที่จะเอามาทำ wood pellet ได้นะคะเพื่อใช้เป็นส่วนหนึ่งนะคะ ในการเป็นเชื้อเพลิงนะคะในการเอาไปผลิตกระแสไฟฟ้าของอำเภอแม่เมาะได้ค่ะถ้ามันสามารถที่จะมีรูปแบบของการบริหารจัดการสร้างโรงงานกระบวนการวิจัยต่างๆเพื่อทำวัตถุดิบตัวนี้ให้มันเกิดเป็นเงินเป็นมูลค่าเพิ่มสร้างรายได้ให้กับในชุมชนเนี่ยค่ะก็อยากให้พิจารณาเรื่องนี้ด้วยค่ะ
สร้างศูนย์บริบาลของผู้สูงอายุนั่นก็คือในเรื่องของการดูแลผู้สูงอายุที่ขาดผู้ดูแลหรือว่าผู้ยากจนนะคะแล้วก็ไม่มีผู้ดูแลเราสามารถที่จะช่วยดูแลได้โดยประสานจากหน่วยงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นอของ โรงพยาบาลของกฟผ.เองงบกองทุนเองเทศบาลเองเราก็จะทำ เอ็ม โอ ยู ด้วยกันแล้วก็ช่วยกันสร้าง
ถนนจาก ศาลาแก้วมาลานะครับถึงทางรถไฟหน้าศูนย์อพปร องค์การบริหาร ส่วนตำบลสบป้าดนะครับอยากจะเสนอแนะว่าอยากให้สร้างนะครับถนน ให้กับราษฎรในหมู่บ้านที่ได้ใช้เส้นทางนี้นะครับแต่พื้นที่รับผิดชอบเป็นของเทศบาลแม่เมาะแต่เทศบาลแม่เมาะนะครับบอกว่าประชาชนของเขาไม่ได้มาใช้เส้นทางนี้นะครับ ขอจึงอยากจะเสนอนะครับให้ผ่านทางกฟผ.ว่าจะทำยังไงดีนะครับถึงจะแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้นะครับรวมทั้งไฟกิ่งนะครับเพราะว่ามันเป็นเส้นทางที่อันตรายนะครับ
หลังจากนี้ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง บริษัท ที แอล ที จะทำการสำรวจและเก็บข้อมูล โดยการสัมภาษณ์รายบุคคล ทั้งผู้นำชุมชน เจ้าหน้าที่สาธารณสุข หัวหน้าครัวเรือนในพื้นที่อำเภอแม่เมาะ ซึ่งทุกความคิดเห็นจะนำไปประเมินเพื่อจัดทำร่างรายงาน ก่อนจะจัดเวทีรับฟังความคิดเห็นครั้งที่ สาม เพื่อทบทวนร่างรายงานและมาตรการในช่วงเดือนมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม
ของแม่เมาะ นะคะ ซึ่งในเรื่องของการศึกษานะคะอันนี้เนี่ยจะมีกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมนะคะเป็นผู้รับผิดชอบอยู่แล้ว